สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเคาะกระทะ Hungry Wok นะคะ วันนี้ค่ะ คุณแม่มานั่งอยู่ที่ร้าน Nam Dao Huu สาขาเชียงใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเมนูที่เราสั่งก็จะมีน้ำเต้าหู้เกล็ดน้ำแข็งนะคะในต่อมานะคะ อันนี้ค่ะบัวลอยน้ำขิงสามใบเถานะคะ เต้าหู้ brown sugar นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อันนี้คือเมนูเต้าทึงค่ะเพื่อน อย่างแรกนะคะ น้ำเต้าหู้เกล็ดน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆอืมหวานแบบเบาๆ ไม่ถึงกับหวานมาก เข้มข้นนะคะ หอมน้ำเต้าหู้ แล้วก็รสชาติแบบหวานกำลังดีค่ะ อร่อยมาก อันนี้เราชอบ อืม ในต่อมานะคะ อันนี้ค่ะ บัวลอยน้ำขิงสามใบเถานะคะ อันนี้เป็นไส้ถั่วแดง อันนี้ไส้งาดำ เราไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวลองต้องกัดดูก่อนนะคะเพื่อนๆอืมอันนี้ไส้ถั่วดำ งาดำ งาดำ sorry อันนี้มันจะมาพร้อมน้ำขิงนะคะ แต่อันนี้จะกินแบบร้อนนะ น้ำขิงนะคะ รสชาติเผ็ดกำลังดีค่ะ หวานน้อยนะคะ อืม อันนี้เป็นไส้เผือก อืม บัวลอยคือแป้งบาง ไส้ ไส้คือแบบนุ่มละมุนลงตัวแหละค่ะ เราจะบอกว่าที่นี่นะคะ นอกจากเต้าฮวยที่เราเคยเห็นที่มันเป็นสีขาวใช่ไหมเพื่อน แต่เต้าฮวยของที่นี่เนี่ยจะมีเป็นเต้าฮวย เอ่อ เขาเรียกว่ามันม่วงด้วยนะคะ วันนี้ที่เราสั่งเนี่ยปกติเต้าฮวยเขาจะกินกับน้ำขิงใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราสั่งกินกับ นี่ brown sugar นะคะ นี่ อืม เราจะบอกว่าเต้าฮวยที่เนี่ยอร่อยมาก นุ่มๆนวลๆ แล้วก็เข้ากับน้ำตาล brown sugar มากๆ อืม เต้าฮวยที่นี่นี่เด็ด ต้องสั่ง หอมเต้าฮวยที่มันจะมีกลิ่นไม่ไหม้นิดนึงอ่ะ ไม่รู้ยังไง แต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเต้าฮวยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อันนี้คือเมนูเต้าทึงค่ะเพื่อนๆ ก็จะมี <laughs> มีอันนี้ เม็ด เม็ดแมงลักนะคะ ลูกเดือย แปะก๊วย แล้วก็เฉาก๊วยต่างๆ ลูกชิดก็มีค่ะเพื่อน แล้วมีลำไยด้วยนะคะ ถั่วแดง อันนี้น่าจะเป็นวุ้นมะพร้าวป่ะ เมนูนี้คือเป็นเมนูที่รวมเอาธัญพืชนะคะ มารวมกันแล้วก็กินกับน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเนี่ย เมนูนี้คือสดชื่นแล้วก็คลายร้อนมากๆเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ชอบ ถ้าเพื่อนรู้สึกว่าหวานไม่พอนะคะ เติมน้ำตาลได้ อืม ที่นี่นะคะเขามีทั้งหมดสามสาขาด้วยกันนะ มีที่กรุงเทพพารากอนเยาวราช แล้วก็ที่นี่อยู่ที่เชียงใหม่นั่นเองนะคะ โชคดีสำหรับคนเชียงใหม่นะคะ ที่มีคาเฟ่ในสไตล์แบบนี้นะคะ ที่แบบดูกว้างๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะ แถมยังมีที่จอดรถสะดวกสบายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้นะคะเพิ่งเปิดได้ไม่นานค่ะ แล้วก็ขยายพื้นที่ outdoor แล้วด้วยนะคะ ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับสามกษัตริย์นะคะเพื่อน ใครที่ชื่นชอบร้านนี้ก็อย่าลืมตามมาทานนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะว่าเป็นยังไงชอบหรือเปล่า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายกูดไหมให้ป๊าป๊าหน่อย อืม